สวัสดีครับ มาถึงบทเรียนนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการ ทำตัดต่อพื้นหลังโดยไม่ใช้โปรแกรมนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการเอารูปมาใส่ตรงนี้นะครับนี่นี่เอารูปมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จะลองเอารูปมาใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองแทรกรูปมาใส่ให้ดู ว่ามันเป็นยังไง นี่เอารูปนี้ละนะครับ เห็นไหมครับ ผมแทรกมาใส่แล้วผมว่ามัน ผมอยากได้แต่ตัวคนนะครับทำยังไงนะครับ อยากได้แต่ตัวคนไม่อยากได้พื้นหลังนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับแนบลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์เว็บที่เข้าไปนะครับ หรือว่าพิมพ์คำนี้ก็ได้ครับ remove dot bg นะครับ พิมพ์ลิงก์นี้เข้าไปนะครับ remove dot bg นะครับ จะเป็นเว็บนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดนะครับ นี่ upload image ตรงนี้นะครับ คลิกอัปโหลดนะครับ หารูปครับ ผมเก็บไว้ในเดสก์ท็อป เดสก์ท็อปนะครับ ก็รูปนี้เนาะ เมื่อกี้ครับ รูปนี้นะ Open ครับ ง่ายมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บอกได้เลย เนียนนะครับ เห็นไหมครับ พื้นหลังจะรกแค่ไหนตัดได้เฉยนะครับ วิธีการเอาไปใช้ก็คือดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ มีดาวน์โหลดสองแบบนะ ดาวน์โหลดธรรมดากับดาวน์โหลด เอช ดี นะครับ ถ้าดาวน์โหลดธรรมดานี่คือมันมันฟรีนะครับ แต่ถ้าดาวน์โหลด เอช ดี นี่ต้องเสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเอาของฟรีก็น่าจะพอนะครับ หรือ หรือคลิกขวาตรงนี้ครับ Save Image As นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดให้ดูก่อน ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะได้เป็นรูปนี้ขึ้นมานะ โชว์นะครับ ลองโชว์ดูซิโหลดมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเอาไว้ในเดสก์ท็อปเหมือนเพื่อนนะ นะครับ นี่นะ เอาไว้เดสก์ท็อปแล้ว หรือว่าแบบนี้ก็ได้ครับ คลิกขวา Save Image As เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันนะ เลือกไปเดสก์ท็อปนะครับ เปลี่ยนชื่อนิดนึงก็เซฟนะครับ ก็ได้นะครับอ่าจากนั้นมาที่โปรแกรม PowerPoint นะครับ จะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะลองแทรกรูปเมื่อกี้เข้ามานะครับ เดสก์ท็อปนี่สองรูปที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ผมเซฟไว้ในเดสก์ท็อปเนาะ ลองคลิกดู Insert ครับ เห็นไหมครับ มันแบบเนียนเนี่ยเห็นไหมครับ แบบเท่ขึ้นไปครับ นี่นะครับ ผมก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องใช้ Photoshop ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถที่จะตัดต่อพื้นหลังนะครับ ตัดพื้นหลังได้นะครับ มาดูนะว่ามันรกแค่ไหนมันก็ตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดกากบาทไป แล้วก็อัปโหลด Image ใหม่นะครับ เอารูปไหนนะรูปนี้ครับ รูปนี้ลองดู Open นะครับ นี่อ่าเห็นไหมครับ ไม่ว่าพื้นหลังท่านจะเป็นเทนเป็นเป็นการเป็นรกแค่ไหนนะครับ มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปไปจัดการเกี่ยวกับภาพที่ทำหน้าปก หรือว่าเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่แทรกลงใน Word นะครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ ไม่ต้องลบนะครับฮะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีความรู้อะไรใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ